เหลือเกินไอ้เหี้ย
ไม่มีเลย
หาตังค์ เดี๋ยวเอามาตั้งข้างกันเลย
เดี๋ยวอีนนท์ไลฟ์เหรอ
ใช่ครับ
ไลฟ์อยู่ ต้องพูดเบาๆวะ
มึงอีโนนเหมือนคนไม่เช็ดกล้องอ่ะ
เออเช็ดบ้างเถอะ หัวใจแหละเต้นแรงหน้าแดงทุกที่แฟนคลับมึงเหรอ
สวยนะ
พูดดีเฮียปากเหมือนเป็นใบ้เลย
พูดไม่ได้ครับ
แล้วเป็นเฮียพูดไม่ได้ เป็นไรพูดไม่ได้
ทำไมผมกูมันเป็นเหมือน
มาขอเพิ่มแอร์หน่อย
แต่นี้หล่อนะนี่ผมเหมือนเมื่อวาน
ฮะ
มาขอเพิ่มแอร์
เลย
คู่รักเป็นคู่รักกันครับ
กูจะถามนะไอ้เหี้ยเลิกเรื่องครึ่งสอง ไอ้เหี้ยเลิกเรื่องครึ่งสอง
ไอ้แกมนี่ขอที่ไหน
ฮะ
ขอที่ไหน
คอร์ดที่ไหนดูดิ คอร์ดหน้ามอ
ยืมกีตาร์หน่อยดิ
คือคักอะไร
เออ
บอก
ฮะ
กูจะไปอ่านไลฟ์เซ็กชั่นเลย
live session อะไร
เดี๋ยว
มึงเอาอะไรให้รอดก่อนตอนนี้ไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยมันเต็มแบบซัด
เห็นปะ
เพลงเป็นนั่นทำโปรแกรมไม่หมด
แล้วทำไมมึงไม่ให้ไอคิวไปเปิดหกมันอะมันตีระดับผ่านเลย
อะไร
ไอคิวอะ
ทำไม
ก็มันไปเปิดดิ
ก็เป็นนัก
ก็มันจะไป
มันตีระดับผ่าน
ภาคอีสาน
มึงก็ไม่ มึงไม่ไปสู้มัน
เหี้ยมาก
อุ๊ยไอสัตว์ไลฟ์อยู่
ไลฟ์อยู่ไม่มีเพื่อนเราเดินออกมา
เฮ้ย
สนใจแบบแอคสายแบลอะ
ดาริงโทไนเด้
มึงพูดอะไรบางอย่างนะตอนแต่ไลฟ์มาเลย
พูดมีแค่ไอ้โนพูด
อ๋อ
ห้ามพูดถึงในหมอ
กูมาสายแบลนะ
โอ้โหปิดกล้องเลย
มึงจะให้กูดูแบบ
ทำไมกูนั่งกับมึงแล้วกูดำเนี่ยไอ้นนท์
ไม่แสงมันไม่เข้าไง
ใส่ฟิลเตอร์ให้หน่อย
กูก็ดำกูใส่ฟิลเตอร์อะไรไม่ต้องใส่หรอก
ดำโอ้โหดำอย่างกับ
ทำไมจะไม่ใส่มันบีบหน้ามันใส่บีบหน้านี่ใช่ไหม
หา เฮียนี่จะตอบ
คนดูเท่าไหร่
คนดูหนึ่ง
หกคนไอ้เหี้ย เขาจะชื่อคนรักตีอะ
คุณยายที่อยู่ในกล้องในไลฟ์
ไอ้โน่มึงอย่าทำให้ชื่อเสียงกูเสื่อมเสีย ตัดมึงในไลฟ์ด้วย
พ่อมึงอะ ไหน ขอปากก่อนขอปากกระดานก่อนขอปากกระดาน
ทำอะไร
คุณโบใส่รีเทนเนอร์
แป๊บนึงนะทุกคน
เหี้ย
ชมรมรักหนุ่มตีรอแป๊บ
พี่โน่ไม่เอา
ไอโน่ตีอะไรอะ
ทำอะไรอะ
น่ากลัวค่ะพี่
โอเค
อ๋ออันนี้หนุ่มตี
เอ้ยตรงนี้แสงเข้าเลย
ที่เธอกัน ที่
คุณยายไม่รีเทนเนอร์คืออะไร เขาบอกว่า
เอ้ามึงไม่เอาไอ้เหี้ยนั่นเดินมาด้วย
ซีนนท์ไม่เรียนแล้วครับรอไปเรียนครับผม
มันสอนเหี้ยอะไรวะ มันสอนเหี้ยอะไรมันสอนเลยเหรอ สอนเลยเหรอ อุ้ยเหี้ย ห่วย สัปดาห์หน้ามันเอาแล้ววะ ห่วย
พี่บาสบอกว่าเสาร์นี้เจอกันเฟซครับ
รวม AB สามคน ก็แสดงว่ามีเศษสอง ถ้ารวมเรา ก็เออ อ่ะก็อันนี้สามกูพิมพ์ไปโชว์ไอพี
สามคน